เฮ้ย นั่นไง มีที่จอดพอดีเลย เอ้า รถคันนี้มันมายังไงเนี่ย เฮ้ย มาแย่งที่จอดกันได้ยังไงเนี่ย ฉันเห็นก่อนนะ นี่เธอ ฉันเห็นที่จอดตรงนี้ก่อนนะ ฉันต้องเป็นคนได้จอดตรงนี้สิ เธอรีบถอยรถของเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ถอย ฉันเจอก่อน ฉันได้จอดก่อน มันก็ถูกแล้วนี่ ทำไมฉันต้องถอยด้วยล่ะ
ก็ฉันบอกว่าฉันเห็นที่จอดก่อนไง เธอแหละอยู่ดีๆมาขับรถตัดหน้าฉันแล้วก็ไม่แย่งที่จอดเฉยเลย แบบนี้มันใช้ได้เหรอ รีบถอยออกไปเลยนะ ฉันจะจอดตรงนี้
ฉันเห็นก่อน ฉันมาจอดก่อน ก็ถูกแล้วนี่ ขอโทษนะ ไม่มีเวลามาเถียงด้วย
นี่ เธอ เพราะยายผู้หญิงคนนั้นแท้ๆเลยเนี่ย ดูสิ ฉันวนหาตั้งหลายรอบแล้วนะ ยังไม่มีที่จอดสักที โอ้ย ได้ แกเจอฉันแน่ แย่งที่จอดฉันนักใช่ไหม ได้ จะได้รู้ซะบ้าง ใครเป็นใคร
นี่ อะไรของเธออีกเนี่ย ถอยรถออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะกลับบ้าน
ฉันไม่ถอย อยากให้ฉันถอยเหรอ ได้งั้นก็จ่ายมาให้ฉันสิ500 บาท
500บ้าอะไรของเธอ ที่นี่มันที่จอดรถฟรีนะ เธอเองเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์มาเก็บเงินฉัน
ก็ได้ จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็แล้วแต่เธอนะ แต่ถ้าเธอไม่จ่ายเงินให้ฉันเนี่ย ก็รอฉันทำธุระเสร็จก่อน ค่อยออกกันละกัน
นี่ หยุดก่อนเลย เอาไป แล้วก็ถอยรถออกให้ฉันด้วย เกะกะ
ก็ช่วยไม่ได้นะ อยากมาแย่งที่จอดรถของฉันเอง
ฝากไว้ก่อนเถอะ อารมณ์
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าช่วยขยับรถไปจอดที่ตรงนู้นทีครับ เพราะที่ตรงเนี้ยเป็นที่จอดของท่านผู้บริหารครับ
นี่ ฉันก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะ แล้วไหนล่ะผู้บริหาร ฉันไม่เห็นว่าจะมีผู้บริหารสักคนหนึ่งเลย รอผู้บริหารมา เธอก็ค่อยมาเรียกฉันก็ได้ ยังไงฉันก็คงช้อปปิ้งอยู่แถวๆนี้นั่นแหละ
คุณลูกค้าช่วยขยับรถไปทีเถอะครับ เดี๋ยวผมจะเดือดร้อนเอาครับ
พูดไม่รู้เรื่องเลยไง ฉันไม่อยากคุยกับนายละ หลีกไป ไหนล่ะผู้บริหารไม่เห็นมีโผล่มาสักคนนึงเลย แล้ววันหลังอะนะคิดจะไล่ลูกค้าจากที่จอดอะก็คิดดีๆหน่อยนะเดี๋ยวจะตกงานโดยที่ไม่รู้ตัว
เฮ้ย นี่มันรถยายคนนั้นนี่ที่เมื่อวันก่อนมันเอาเงินฉันไป วันนี้แหละแกเจอฉันแน่
เอาชานมไต้หวันค่ะ
เอาหวานเท่าไหร่ดีคะ
หวาน25แล้วกันค่ะ
50 บาทค่ะ
มีความสุขจริงๆเลย รถที่คนนั้นนี่ ที่จอดก็มีมาจอดขวางฉันเหรอ ได้ อย่างเงี้ยต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับฉันใช่ไหม เล่นกับใครไม่เล่น ได้คนอย่างแกเจอคนแบบฉันนี่แหละ เล่นกับใครไม่เล่น คนอย่างแกต้องเจอฉันนี่แหละ ค่อยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย ลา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  นี่ ถอยรถให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอย่ามาหาเรื่องฉันแบบนี้
ฉันไม่ถอย ถ้าอยากให้ฉันถอยรถเนี่ย เอามาสิ500
500อะไรทำไมฉันต้องจ่ายด้วยฉันไม่จ่ายถอยรถให้ฉัน
ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ถอย
ถอยรถให้ฉัน
ไม่ถอย
ถอย
ไม่ถอย
ถอย
ไม่ถอย
ฉันบอกให้ถอยไง
ก็บอกว่าไม่ถอยไง
รถคันนี้ขายไหมครับ
ขายอะไร
ขายค่ะรถคันนี้ราคาถูกๆเลยนะคะ 20,000 บาทค่ะ
ขายอะไร
พอดีผมเห็นป้ายมันติดไว้นะครับว่าขายด่วน
นี่ ฉันไม่ขาย ขายบ้าบออะไร มาทางไหนเนี่ย กลับไปทางนั้นเลยนะ เป็นบ้าหรือไง ออกไป นี่ ฝีมือเธอใช่ไหม ขายอย่างนั้นเหรอ ขายอย่างนั้นเหรอฮะ
มีสิทธิ์อะไรมาทำกับฉันแบบนี้ฮะทำแบบนี้กับฉันฉันแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาติดป้ายขายรถฉันแบบนี้อ่ะ
ก็ใครให้เธอมาจอดรถขวางรถฉันล่ะแล้วฉันจะออกไงดูซิที่จอดก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปจ ด
ทำไมก็แค่อยากเอาคืน
หยุดได้แล้วครับ ถ้าพวกคุณสองคนน่ะทำความเดือดร้อนทะเลาะกันเพราะเรื่องที่จอดรถเนี่ยต่อไปพวกคุณทั้งสองคนน่ะจะไม่ได้ไปใช้บริการที่นี่อีกต่อไปนะครับ
เป็นแค่รปภ.มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ฉันเป็นลูกค้าทำไมฉันจะจอดที่นี่ไม่ได้
ผมเห็นนะครับว่าคุณเอารถมาจอดไว้ที่เนี่ยแต่คุณเดินไปซื้อของที่อื่นคุณไม่ได้มาใช้บริการที่พลาซ่าที่พลาซ่าเราเนี่ยก็ให้จอดฟรีไม่ได้เก็บค่าบริการอะไรเลย
สมน้ำหน้า
คุณเองก็อีกคนที่จอดไม่ตั้งเยอะแยะคุณมาจอดขวางแบบนี้ทำไม
แล้วทำไมแกไม่มาดูเรื่องที่จอดรถให้ฉันล่ะ
ผมเพิ่งไปประชุมมาเสร็จครับถ้าผมเห็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอะผมได้ตะเพิดคุณไปนานแล้วครับ
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ผิดสิครับคุณจอดแบบนี้มันทำไม่ถูกเลยนะครับ เอาเป็นว่าพวกคุณสองคนน่ะ ยุติกันได้แล้วครับ
อ้าวช็อป
พี่จ๋า
นี่ ช็อปรู้จักคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ นี่พี่จ๋า ลูกป้าไก่ เป็นพี่ของแม่ยุอ่ะ
ช็อป อย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเมียแก
ใช่ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอแนะนำอย่างเป็นทางการเลยนะ นี่พี่จ๋า ส่วนนี่มิ้วเมียของผมเอง
นี่ สรุปแล้วพวกคุณเป็นญาติกันเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นญาติกันก็ต้องคุยกันดีๆนะครับอย่าทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
แล้ว เกิดอะไรขึ้นหรอ
ไม่มีอะไรหรอกช็อปเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ขาวสองชั้นสองชั้น
ซื้อของหน่อยจ้ะ
เข้าไปดิเข้าไปเลือกเลยครับมาจ่ายเงินตรงนี้นะ สองชั้นนะเออ
มีนี่ด้วย สองอันสามอันพอดี
เฮ้ยวงบีบแล้วขึ้นรถเร็ว
จ่ายตังค่ะ
โอ้
เท่าไหร่คะ
250 บาทครับ
ขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
อ่ะ ตรงนี้เลย สแกนเลย
อ๋อ
อ่ะเรียบร้อย
พอดีโอนศูนย์เกินไปหนึ่งตัวค่ะรบกวนโอนทอนหน่อยได้ไหมคะ
โหน้อง โอนแค่นี้ยังโอนผิดเลย วุ่นวายจริงๆเลย พี่โอนไม่ได้หรอก โทรศัพท์ไม่ว่าง เอาเงินสดแทนได้ไหม
ได้ค่ะรีบๆหน่อยได้ไหมคะพอดีหนูรีบอะค่ะ
เท่าไหร่นะ
2,250ค่ะ
250อ่ะ
ขอบคุณนะคะ งงจริง
ผลไม้จ้าผลไม้มีหลายอย่างเลยหนูเอาอะไรจ้า
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ3 โล 100ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะอะโวคาโด
งั้นหนูเอา6 โลค่ะ
ได้เลยสดๆจากสวนเลยนะเนี่ย อ่ะเลือก6 โลนะ
ค่ะ
ไม่เอาอย่างอื่นเหรอ
เอาอย่างเดียวดีกว่าค่ะ
ที่จริงส้มก็เพิ่งมาใหม่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs>
กระท้อนไหมเนี่ยเอาไปทุบๆอร่อย
เอานี่ค่ะ
6 โลพอดีอ่ะ
ค่ะ
เป็น200 บาทจ้ะ
ขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
โอ้ยสแกนอะไรไม่มีหรอกร้านป้ารับแต่เงินสด
คุณป้าคะเดี๋ยวนี้เขามีกันทุกร้านเลยนะคะ
ป้าทำไม่เป็นหรอกสแกนอะไรอ่ะ
งั้นหนูก็ไม่ซื้อเลยค่ะเสียโอกาสนะคะป้าตั้ง200น่ะ
หนูเอางี้ละกัน เอาเลขบัญชีลูกป้าไปเนาะโอนเข้าบัญชีลูกป้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขียนให้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะ นี่
แป๊บนึงนะคะ200นะคะ
เรียบร้อยเนาะ
คุณป้าคะ พอดีหนูโอนเกินเป็น 2,000 นะคะคุณป้า
โอ้ยแล้วจะทำไงล่ะเนี่ยแล้วบัญชีก็อยู่ที่ลูกป้านะเนี่ย
คุณป้าก็ต้องคืนหนูสิคะนี่มันแค่200เองหนูโอนไปตั้ง 2,000 น่ะ
คืนยังไง
เอาเงินสดก็ได้ค่ะ
โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่เอา
ป้าคะแต่หนูโอนไปแล้วนะคะ 2,000 ป้าต้องคืนตังค์หนูสิคะ
โอ้ยแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าโอนจริงไม่โอนจริงอ่ะ
ก็นี่ไงคะหนูมีสลิปค่ะ
ก็มันอยู่ที่ลูกฉันนู่นจะเช็คได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้แหละค่ะถ้าคุณป้าไม่คืนหนูก็จะไปแจ้งความ
โอ้ยวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็เลยไม่ชอบสแกนนี่ไง โอ้ยจะไปแจ้งความอีก เอาเงินสดให้ก็เอาเงินสดไม่ต้องจองต้องแจ้งความหรอก เอา
1,800ค่ะป้า
1,800
ก็แค่เนี้ย
โอ้ย ทีหลังแล้วไม่ให้สแกนอะไรทั้งนั้น
คนสมัยนี้หลอกง่ายจริงแค่ทำสลิปปลอมมาแกล้งเป็นทำโอนผิดแค่นี้ก็ได้เงินฟรีละ เจ๊ค่ะเก็บตังค่ะ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ทั้งหมด35 บาทจ้ะ
หนูโอนจ่ายนะเจ๊
ได้เลย ตรงนู้นนะ สแกนตรงนู้น
เรียบร้อยค่ะเจ๊อุ๊ย เจ๊หนูลืมดูค่ะหนูโอนผิดเป็น 3,500
โอ้โห 3,500 เลยเหรอ เดี๋ยว
เจ๊ต้องโอนคืนหนูนะคะ
เจ๊เช็คในบัญชีก่อนแล้วกันนะ
โอ๊ยเจ๊หนูรีบค่ะฝนมันตกเจ๊รีบโอนคืนหนูเถอะค่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเจ๊โอนคืน ขอเช็คก่อนว่าเงิน
เจ๊ ไม่ต้องเช็คหรอกค่ะสลิปมันอยู่นี่ยังไงหนูก็โอนให้เจ๊อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเจ๊ต้องเช็คก่อน ถ้าเจ๊ไม่เช็คแล้วจะโอนคืนยังไงแป๊บนึงสิ เอ๊ะ
เจ๊คะ
แต่ว่ามันยังไม่มียอดเข้าเลยนะ นี่สลิปจริงหรือเปล่าเนี่ย
สลิปจริงสิจ้าเจ๊
แต่มันยังไม่มีเงินเข้าจริงๆนะ
ก็นี่มันชื่อเจ๊ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยอันเนี้ยสลิปปลอมวันนั้นน่ะป้าก็โดนเอาคืนมาเลยนะ1,800เอาคืนมา
โอ้
อะไรป้าพูดอะไรของป้าเนี่ย
เลยเอาคืนมา
นี่แสดงว่าไม่ได้ทำแค่ร้านเดียว ทำมาหลายร้านแล้วแน่เลย
จริงครับเจ๊ วันนั้นไปซื้อของร้านผม200กว่าบาทเอาเงินทอนไป 2,000 กว่าบาท
โอ้โห
โอ้
นี่โกงแต่ละทีเป็นพันเป็นพันเลยเหรอ
เจ๊แต่หนูโอนจริงๆนะเนี่ยดูสิ
ก็มันไม่เข้าของเจ๊ไงแล้วดูซิเจ้าทุกเยอะขนาดนี้แล้วจะทำยังไงฮะยอมรับมาซะดีๆเลย
แจ้งความจับไอ้หนูจับไว้
โอ้ใช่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 
เอาเลย
แจ้งความเลย
จับเลยจับเลย
อย่าหนีนะอย่าหนี
จับอย่าหนี
เดี๋ยวสิ
ห้ามหนีเลย
แจ้งความเลยแจ้งความเลย
จะยอมรับดๆ
จะยอีมรับ
แล้วคืนเงินให้ทุกคนหรือว่าจะต้องให้ตำรวจมาเคลียร์
ตำรวจ หนูโอนคืนก็ได้เจ๊
แล้วโอนทุกคนนะ
โอ้ร้านผมมาด้วย
ของป้าเอาเงินสด
หนูไม่มีเงินสดอ่ะ
ต้องหามา
งั้นก็หนูโอนให้เจ๊แล้วเอาเงินสดให้ป้าเขาแล้วกัน
ได้
มา เร็วๆสิเจ๊
นี่ที่เดิมโอนคืนมา
เท่าไหร่นะ
ถ่ายรูปไว้ไอ้
ของป้าเท่าไหร่นะ
1,800
ของไอ้หนุ่มเท่าไหร่
2,250
เออน่ะโอนมาให้ครบนะ
อ๋อ
โอเค
แล้วถ่ายรูปไว้ด้วยจะได้ไม่ต้องไปทำที่อื่นกับใครอีก
อุ้ยเจ๊อย่าถ่ายหน้าสิ
ถ่ายไว้
อย่าไปทำกับคนอื่นอีกนะ
ต้องถ่ายเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละ
ทำอะไรไม่ซื่อสัตย์เลยไม่เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำบ้างหรอทำไมทำอย่างนี้ไม่สงสารเขาบ้างหรอไอ้หนู
หนูขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
ที่ขอโทษเนี่ยสำนึกผิดจริงหรือเปล่าดูสิเนี่ยหน้าตาก็ดีดูแล้วไม่น่าจะไร้การศึกษาทำไมไม่เอาความรู้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ฮะทำอาชีพที่มันสุจริตน่ะจะมาทำเรื่องแบบนี้ทำไมภูมิใจนักเหรอที่เป็นคนชั่วเนี่ยฮะ
ค่ะพอแล้วค่ะ
ถ้าผมยังเห็นอีกนะผมจะไปแจ้งตำรวจมาจับเลย
ไปจะไปไหนก็ไป
ค่ะ
อย่าไปทำแบบนี้อีกล่ะ
ดีนะที่ยังได้เงินคืนเนี่ย ป้าไปกินต่อละ
เดี๋ยวหนูโอนให้นะเจ๊นะ จ้ะ
เจ๊ผมเอาเย็นตาโฟถ้วยหนึ่ง
เย็นตาโฟโอเค คนสมัยนี้มันทุจริตกันง่ายจริงๆมีความรู้แทนที่จะเอาไปใช้ในทางที่ถูกแต่เอาไปใช้ในทางที่ผิดได้